ก็วันนี้ขอแนะนำการวาร์ปเข้าเมืองไปกับผมนะครับ ผมขับด้วยความเร็วปกติแต่ว่าผม speed วิดีโอตัวนี้ด้วย ห้า เท่านะครับ แล้วก็ขณะที่ผมเดินทางเข้าไปทำงานในเมืองเนี่ยจากนนทบุรี เพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นเส้นทางในการขับขี่เข้าไปด้วย แล้วก็ วันนี้ผมก็เลยเออชวนคุย ชวนคุยกันระหว่างเดินทางดีกว่า ก็คือ จากสถานการณ์นะครับ ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆจะเข้ามาสู่ท้องถนนของบ้านเราเนี่ยอีก เขาคาดการณ์ไว้ว่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคันนะครับ ที่จะมาใหม่เพิ่มเติมเข้ามา ก็จะสังเกตได้ว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน หรือว่าคนที่ขับรถยนต์ไปทำงานเนี่ย ก็จะมีอาการแบบ เอ๊ะ ทำไมรถมันติดจัง แล้วก็ไม่มีทีท่าที่มันจะน้อยลงเลยอะไรเงี้ย ประเทศไทยมันเหมือนกับพุ่งไปสู่ความเป็นเวียดนาม มากขึ้นนะ ถ้าใครเคยไปเวียดนามก็จะเห็นแหละว่า มอเตอร์ไซค์ของเขานี่ครองเมืองเลย แล้วก็เราก็ใกล้เคียงแบบนั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้ยอดขายของรถยนต์ต่างๆมันแบบตกฮวบเลย แต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละที่ ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับ บวกเข้ามาอีกประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับ <coughs> ไหนๆก็พูดถึงตัวเลขมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆที่จะเข้ามากันแล้ว ผมก็ มาอัปเดตดีกว่า เพราะว่าได้ข้อมูลมาใหม่ๆเลยว่า เออ ตอนเนี้ย ยอดขาย ไม่ใช่ยอดขายด้วย เป็นยอดจดทะเบียน รถมอเตอร์ไซค์ในไทยนะ ยอดจดทะเบียนมันหมายความว่ายอดที่มันได้รับการ confirm แล้วว่ามันกำลังจะมาวิ่งอยู่บนถนนแล้วนั่นเอง มันจะไม่ใช่ยอดจองที่เขามาโม้กันว่าแบบ มียอดจองหลายคันอะไรเงี้ย ยอดจองจริงๆมันยังไม่ใช่ความจริงนะ แต่ถ้ายอดจดทะเบียนอ่ะมันคือความจริงละว่ารถคันนั้นมันได้อยู่บนท้องถนนอย่างแท้จริงละ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะมา พูดถึง ยอดจดทะเบียนนะครับ ที่เกิดขึ้นมาตอนเนี้ยเขามีข้อมูลอัปเดตมาแล้วว่า ตั้งแต่ต้นปีนะครับ มกราคมจนถึงเมษายนนะครับ คือมันตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันเลยเมษามา สองสาม เดือนแล้ว แต่ว่าตัวเลขที่ทาง ข้อมูลของประเทศไทยเขาอัปเดตมา มัน มันมีจบเพียงแค่มกราถึงเมษายน แต่ก็พอให้เราเห็นแล้วแหละว่า ยี่ห้อไหนบ้างที่มันลงมาบนท้องถนนมากนักนะครับ มาดูดิว่า รถขนขิงอย่างซอนเตสที่เราเห็นยอดจองกันก็หึมมากตอนช่วงปลายปีมอเตอร์โชว์อะไรเงี้ยนะครับ ว่าแบบมันทำยอดจองอันดับหนึ่งของ ของแบบ ทุกยี่ห้อเลย เอาชนะ Honda ไปได้ด้วยนะครับ ในการทำยอดจองเมื่อปีที่แล้ว <coughs> มาดูว่าตอนเนี้ยยอดจดทะเบียนเขาเป็นยังไงบ้าง ผมไล่ตั้งแต่ อันดับหนึ่งเลยดีกว่า อันดับหนึ่งของ รถนะครับที่มอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการจดทะเบียนแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนก็ยังเป็นเจ้าตลาดเดิมนะครับ ก็เป็น Honda นะครับ โดนจดทะเบียนไป สี่แส แปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คันนะครับ เรียกว่าเยอะมากๆนะครับ เจ้าตลาดอย่าง Honda ก็ไม่เคยเสียทรงนะครับ ต่อให้ยอดจองในงานมอเตอร์โชว์หรือ Motor Expo จะพลาดไปบ้าง แต่ว่าเขาก็ยังทำตัวเลขจดทะเบียนได้สุดยอดจริงๆนะครับ เพราะว่าด้วยลายการผลิตแล้วก็รุ่นของ Honda มันหลากหลายมาก แล้วก็ความต้องการโคตรตอบความต้องการของคนเลย ตั้งแต่ผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมก็เจอแต่ Honda บนท้องถนนซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ทุกคนคงเข้าใจกัน งั้นเราไปที่อันดับที่สองที่ได้รับการจดทะเบียนเข้ามาเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วเนาะ อันดับสองเนี่ยก็คือ Yamaha นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คัน ก็ห่างจาก Honda อยู่พอสมควรนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ย สี่แสนแปดหมื่น อันดับสองเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้ยทิ้งกันไป สี่แสน กว่าคันนะครับ มัน มันห่างกันเยอะพอสมควรสำหรับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง และเบอร์สองกับเบอร์สาม เบอร์สามเข้ามานะครับก็คือ อ่า คลาสสิกหน่อยๆผม hint ไว้ก็คือเจ้าเวสป้า อ่า เวสป้าเขาทำตัวเลขมาที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คัน ก็ห่างจากอันดับสอง Yamaha มากอีกเช่นกัน Yamaha เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่เวสป้าก็ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คัน ห่างกันสิบเท่าอ่ะ อืม เสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นอันดับที่สี่ อันดับที่สี่นะครับ ก็คือรถขนขิงนั่นแหละ Zontes นะครับ อ่า Zontes ก็ปล่อยมาทั้งหมดสามรุ่นแล้วเนาะ ก็คือสองรุ่นแรกเนี่ย มันปล่อยมาตั้งแต่เมื่อกลางปีที่แล้ว Zontes เพิ่งทำตลาดมา น่าจะเพิ่งครบปีเลยนี่แหละ เขาปล่อยสองตัวมาก่อนนะครับ ที่มันเป็นตัว E และตัว D ผมจำรหัสไม่ได้นะ แล้วก็ตัวล่าสุดที่มาเป็นคู่แข่งของ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ แบบ โอ้โห เตะกระจุยกระจายเนี่ย ผมก็จำรหัสไม่ได้ สามหกห้า อะไรสักอย่างเนี่ย ดังๆเลยเป็นทรงแบบ adventure หน่อย อันเนี้ยมันเลยกระชากตัวเลขมาให้ Zontes กระโดดขึ้นมาเป็นอันดับสี่นะครับ อันดับสี่ สี่พันสองร้อยสิบเอ็ด คัน สำหรับรถขนขิง ซึ่งผมก็ค่อยๆเจอรถขนขิงบนท้องถนนนี้บ้างแล้วเหมือนกันนะ ผมขี่ไปทำงานบนเส้นเนี้ย ก็เห็น Zontes หลายคันแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะแรงมาก ก็คือผมขี่เนี่ยความเร็วปกติไม่ได้ซิ่งไม่ได้หวดอะไรกับใครเขาอะ แต่ผมมักจะโดน Zontes กิน <laughs> Zontes ที่แบบกินทางเรียบผมเนี่ยแบบฟิวหายไปเลยอะ คือแบบแล้วบางทีผมเห็นสองสามคันเขาขี่เล่นกันแบบน่าอิจฉาความแรงของเขาจริงๆนะครับ แล้วก็ออปชั่นอะไรเขาจัดเต็มมากนะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลแล้วจอใหญ่ เบรก เอ บี เอส หน้าหลัง Traction Control คือให้มาโคตรครบนะครับ แล้วก็ ซี ซี เครื่องยนต์ ซี ซี ที่มากกว่าคนอื่นในตลาดอีกอะไรเงี้ย ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน แต่เขาก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ในเรื่องความมั่นใจ หรือว่าบริการหลังการขาย เขาบอกว่าปีนี้เขาก็จะเปิดสาขาบริการเพิ่มเข้ามาให้ได้ถึง สี่สิบ ที่นะครับ ผมคิดว่านะ คนที่อยู่ในเมืองอ่ะ อยู่ใกล้ๆกับโชว์รูมหรือว่าศูนย์บริการของ Zontes อ่ะ ก็เล่นได้แหละ อืม แต่เราก็อย่าไปคิดถึงการซื้อมาแล้วจะขายต่อในระยะเวลาอันสั้นหรืออะไร ผมคิดว่าซื้อมาแล้วก็ใช้มันให้คุ้มมันแหละ ใช้ไป ใช้เอาแบบใช้ให้คุ้มอ่ะ มันก็ราคาไม่ได้แพงเหมือนเจ้าตลาดมันถูกกว่า แต่มันได้ของครบกว่า แต่เขายังต้องพิสูจน์ตัวเองในแง่บริการหลังการขาย มันก็เลยทำให้ยอดขายมันพุ่งแหละ แต่มันยังไม่ไปกระเทือนเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งเบอร์สอง มันยังห่างกันอยู่พอสมควรเนาะ ถ้าดูอย่างนี้แล้ว อันดับที่ห้าก็จะเป็น จี พี เอ็กซ์ นะครับ มอเตอร์ไซค์ค่ายเมืองไทย อ่า จี พี เอ็กซ์ ก็ออกมาน่าสนใจเหมือนกันนะ ไอตัว สามร้อย ซีซี อ่ะ ผมดูแล้วแบบ เออ ก็น่าสนใจนะ ใน ในราคาที่มันฟัดกับพวก พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ อ่า แต่ถ้ามาเอา จี พี เอ็กซ์ มันจะได้ตัว สามร้อย ซีซี เลยอะไรเงี้ย แต่ยอดขายเขาก็วิ่งไม่เยอะ มันอยู่อันดับห้า สามพันสองร้อยแปดสิบสอง คันนะครับ ก็ใกล้เคียงกับ Zontes นะ เกือบเท่า Zontes เนี่ย อันดับหกมาเป็นรถไฟฟ้าแล้วครับ เป็น Deco สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คันนะครับ อันดับที่เจ็ด Lambesta นะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า คัน อันดับแปด อันเนี้ยผมไม่รู้จักนะ อี เอ็ม ยี่ห้อ อี เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ คัน แล้วก็อันดับเก้า Suzuki นี่โจยอดรถโคตรถึกนะ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คันนะครับ และอันดับสิบ ที่ผมจะพูดถึงผมพูดถึงแค่อันดับสิบพอละ ก็คือ Royal Enfield นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คันนะครับ ที่ยังทำตลาดกันอยู่สำหรับสายที่เป็นเมืองพระตะนะครับ มอเตอร์ไซค์สองล้อของเมืองพระตะเขาทำยอดมา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตสถานการณ์ยอดขายต่างๆของปีนี้แล้วกันนะ ให้เพื่อนๆพอมองว่าถ้าฉันอยากจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่ง ฉันจะเล่นเจ้าตลาด หรือว่าฉันจะมาเล่นเบอร์รอง เบอร์รองเจ้าไหนทำมาดี แล้วก็น่าจะมีเพื่อนขี่เยอะหน่อยนะครับ ถ้างั้นผมแถมให้ดีกว่า อ่า อย่างไทอัมนะครับ ไทอัมก็ทำตัวเลขมา เจ็ด เอ่อ หกร้อยยี่สิบแปด คัน อยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับ ใกล้ๆเคียงกับ Harley Davidson นะ หกร้อยสิบสี่ คัน สองตัวท็อปของเรานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นยานแม่ บี เอ็ม ก็ สามพัน เอ้ย ยานแม่ บี เอ็ม สามร้อยห้าสิบสี่ คันนะครับ รบกวนเพื่อนๆกด Subscribe ไว้หน่อยนะครับ แล้วมาติดตามกันที่คลิปหน้าว่าผมจะเอาอะไรมาพูดกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ